รถพี่มีนวงไทยทศมิตร นะครับผมมาขายให้เรานี่เลยนะครับไหนๆก็มาสาขาหลักทั้งทีนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตรถ Product Champion นะครับผมเยอะมากนะจอดแบบโอ้โหเขาเรียกว่าคลังยุทโธปกรณ์หรือว่าคลังแสงของเรานะครับเดี๋ยวเป็นนี่ เอฟ เค นะครับเป็นสีเทาแรมโบหายากด้วยนะครับผมก็มีให้นะครับและดูหุ้ยแป๊บนึงนะรถพี่มีนวงไทยทศมิตรนะครับผมมาขายให้เรานี่เลยนะครับเป็น Mazda สามนะครับเป็นตัว เอส พี ตัวท็อปสุดนะครับเดี๋ยวผมแถมป้ายประมูลไปให้เลยเอาไหม เอฟ อี นะครับนี่ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับผมก็จัดมาให้แล้วนะครับ Titanium Flat นะครับผมสี Titanium Flat นะ เอ็กซ์ ห้า นะครับ เอฟ เค นะครับมาจอดหลบอยู่ตรงนี้นะครับเทาแรมโบเรามีอยู่สองคันในร้านนี้นะครับผม เอฟ ซี จอดอยู่นะครับผมด้านหลังของร้านนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสปานะครับผมหรือว่าทำรถให้ใหม่ที่สุดนะครับนี่ Honda Civic เอฟ เค นะครับโฉมหน้า เจ เอส ก็จัดมาให้แล้วนะครับผมนี่รูปหล่อรูปหล่อนะครับใส่แม็ก ที อี สามเจ็ด มาให้เรียบร้อยนะครับผมด้านหลังอุ้ยเป็น เอฟ ซี นี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมสปอยลงสปอยเลอร์หลังนะครับใครสนใจนะครับผมติดต่อเบอร์ติดต่อไปที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หก หนึ่ง สาม นะครับผม add ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เซลก๊อฟผมจะลาไปก่อนสวัสดีครับ